ท่านคงเคยได้ยินคำว่าความดับของขันธ์ห้าคือนิพพาน ขันธ์ห้าก็คือร่างกายนี้จิตใจนี้ จะบรรลุนิพพานได้ร่างกายและจิตใจต้องดับต้องแตกสลายไป และท่านจะสงสัยไหมว่าทำไมพระอรหันต์ท่านบรรลุนิพพานแล้ว ร่างกายท่านก็ยังอยู่ ดูเหมือนมันจะย้อนแย้งนะครับ นั่นเพราะอะไร เพราะเราเข้าใจผิดนั่นเอง สวัสดีครับ ท่านอยู่กับเป็นกำลังใจให้เธอ และรายการธรรมะคือธรรมชาติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเสียงกล่าวพระอานนท์ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าความดับความดับนิโรธนิโรธ คือความดับของธรรมเหล่าไหน พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าเป็นความดับของรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ นั่นก็คือขันธ์ห้านั่นเอง ความดับของขันธ์ห้าคือนิพพาน ก็ดูเหมือนว่ามันก็จะลงตัวกันดี แต่ท่านพลาดพระสูตรหนึ่ง พระสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่าความดับของขันธ์ห้าคืออะไร ใช่ขันธ์ห้าที่อยู่ตรงนี้ไหม ร่างกายจิตใจนี้ไหมที่ต้องดับไป เชิญทุกท่าน ไปดูพระสูตรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบชัดๆ และก็เข้าใจได้ง่ายๆ มาจาก ขันธวะ ขันธวารวรรค สังยุตตนิกาย ถ้าเป็นฉบับหลวงก็เล่มที่สิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริง รู้ชัดตามเป็นจริงซึ่งอะไร ซึ่งความเกิด ความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นั่นเอง ก็ ประโยคนี้ก็ตีความวิเคราะห์ นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ ภิกษุทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด แล้วท่านจะเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดดับ นั่น หมายความว่าผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ ต้องอยู่ในฌานนะครับ อย่างน้อยปฐมฌาน เพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาธิ นะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะดึง จิตที่มันส่งออกนอก ส่ง ไปเพลิดเพลินกับสิ่งภายนอกเนี่ย เข้ามาอยู่ที่ร่างกายนะครับ เมื่อจิตความรู้สึกตัวเข้ามาอยู่ที่ร่างกายเนี่ย เราก็จะสังเกต เห็นปรากฏการณ์ของจิตที่มันเกิดขึ้นภายในร่างกายนี้ นะครับ ถ้าไม่ได้สมาธิเลย ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเป็นความเกิดแห่งรูป แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขาร แห่งวิญญาณ นี่คือความเกิดของขันธ์ห้านะครับ พระพุทธเจ้าท่านว่าไง บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำถึง ย่อมดื่มด่ำอยู่ ย่อมก็บุคคลย่อมเพลิดเพลินย่อมพร่ำถึงย่อมดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร นะครับ ความเพลิดเพลิน ความพร่ำถึงความดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป นะครับ เมื่อเขาเพลิดเพลินพร่ำถึงดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป ความเพลินก็เกิดขึ้น ความเพลินใด ความเพลินนั้น เป็นอุปาทาน เพราะอุปาทาน ของเขานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้น ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้นะครับ มาแกะประโยคกันเลยนะครับ ก็อะไรเป็นความเกิดขึ้นแห่งรูปนะครับ ท่านจะสังเกตเลยว่า รูปก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว รูปอะไรล่ะที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ ในพระสูตรนี้ นั่นก็คือ ความเพลินนะครับ ความเพลิน ความเพลิดเพลินอ่ะ มันจะพัฒนาไปเป็นตัณหา พอเป็นตัณหาก็จะไปเป็นภพ เป็นชาติ นะครับ พอมีภพมีชาติ มันก็ เกิด มีการเกิด การอุบัติขึ้นนะครับ การอุบัติขึ้นของอะไร ก็คือขันธ์ห้า ที่จะเกิดขึ้น ในภพต่อไปนั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าเอาง่ายๆนะครับ ถ้า ร่างกายเนี้ยนะครับ แตกทำลายไป มันก็จะเหลือจิตดวงสุดท้ายนะครับ จิตที่ มัน เป็น อวิชชา จิตที่มันมีแต่ความเพลินความไม่รู้ตัว จิตดวงเนี้ยมันจะไปเอาความจำ ไปเอาสัญญาขึ้นมา แล้วก็ปรุงแต่งสัญญานั้น แล้วก็ออกจากร่างไปด้วยความอยาก นะครับ จิตดวงนั้นจะไปอุบัติที่ภพใหม่ ก่อตัวขึ้นมาเป็นขันธ์ห้า นะครับ ดังนั้น ขันธ์ห้า ความเกิดขึ้นแห่งขันธ์ห้าคืออะไรครับ ไม่ใช่ความเกิดขึ้นของขันธ์ห้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขันธ์ห้าตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าความเกิดขึ้นแห่งขันธ์ห้าในพระสูตรนี้ ย่อมหมายถึงความเกิดของขันธ์ห้าที่จะเกิดขึ้น เพราะ จิตมีความเพลิน ความดื่มด่ำอยู่ ซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารนะครับ ความเพลินใดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ความเพลินนั้นเป็นอุปาทานนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านได้ทราบความหมายของอุปาทาน อุปาทานไม่ใช่ความยึดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีของสองอย่างเข้ามายึดกันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นว่านั่นเป็นตัวกู นั่นเป็นของกูนะครับ การที่บอกว่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามายึดกันของสองอย่างยึดกัน มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าจิตจะมายึดขันธ์ห้าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ พอมีอุปทาน อย่างคลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วว่า อุปาทานคือความที่เราหลงผิดคิดว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราเป็นตัวกูนะครับ อุปาทานที่เราเป็นภาษาบ้านๆนะครับ ที่เราเห็นกันที่เราใช้กันคืออ่าสมมติเราเดินไปในที่มืดๆนะครับ เราเจอผ้าสีขาวลอยไปผ่านหน้าไป ด้วยความที่เรามองไม่ชัด เราก็เห็นว่าเฮ้ยนั่นผี อ่า นั่นคือความอุปาทานนะครับ ไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นตัวเป็นตนนะครับ ทั้งที่จริงมันก็ไม่ใช่ผีหรอก นี่คืออุปาทานนะครับ คือความเข้าใจผิดนั่นเอง พอเราอุปทานคิดว่าจิตเป็นเรานะครับ มันก็มีตัวเราอยู่ในจิต พอมีตัวเราในจิต มันก็ไปเกิดนะครับ ไปเกิดในภพใหม่ พอมีการเกิดขึ้นมา การเกิดก็เป็นทุกข์นะครับ เกิดขึ้นมาปุ๊บ เราก็ต้องทุกข์อกทุกข์ใจ มีความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ มีความเสียใจนะครับ เสียใจ มี มีแก่ มีชรา มีความเจ็บป่วยนะครับ นี่คือกองทุกข์นะครับ กองทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะความเพลินนะครับ ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นความเกิดแห่งรูป ความเกิดแห่งเวทนา ความเกิดแห่งสัญญา ความเกิดแห่งสังขาร และความเกิดแห่งวิญญาณนะครับ ตรงนี้เป็นบัญญัตินะครับ ถ้าเป็นภาษาทางโลกโลกเราก็เรียกว่าทฤษฎีนะครับ เป็นสูตร เป็นสมการ อย่างนี้นะครับ นี้ทฤษฎีที่พระพุทธเจ้าท่านตั้งไว้หักล้างไม่ได้นะครับ ก็ความเกิดนะครับ ความเกิดของขันธ์ห้า ก็คือความเกิดขึ้นของความเพลินนะครับ ความเพลินก็จะทำให้อุปาทานเกิดขึ้น อุปาทานก็คือตัวกูเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่า เป็นความดับแห่งรูป เป็นความดับแห่งเวทนา เป็นความดับแห่งสัญญา เป็นความดับแห่งสังขาร เป็นความดับแห่งวิญญาณ นะครับ บุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งนะครับ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนะครับ เมื่อ เมื่อบุคคล ย่อมไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไรนะครับ เมื่อไม่เพลิดเพลิน ย่อมไม่พร่ำถึง ย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับ เมื่อเขาไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ ความเพลินในรูป ความเพลินในเวทนา ความเพลินในสัญญา ความเพลินในสังขาร ความเพลินแห่งวิญญาณ ย่อมดับไปนะครับ ก็ ความเพลินนะครับ ความเพลินคืออะไร ความเพลินคือความที่เราไม่ได้สตินะครับ เราไม่มีสติว่า เอ้ย ตอนนี้เรานั่งอยู่นะ กายเราทำอะไรอยู่ ตอนนี้กายเราเดินอยู่นะ ตอนนี้กายเรากินข้าวอยู่นะ ตอนนี้กายเราพูดอยู่นะ นะครับ ถ้าเราเอาสติมาไว้ที่ตัว เอาความรู้สึกมาไว้ที่ตัว เอาจิตมาไว้ที่ตัว ไอ้ความเพลินเนี่ย มันจะหายไป นะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่เอาจิตมาไว้ที่ตัว แล้วก็ดูมัน ง่ายๆนะครับ เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาติ ชรามรณะ โสกะปริเทวะ อุปายาสะทั้งหลาย ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราไม่เพลินนะครับ สมมติว่า เรา ใกล้จะตายนะครับ จิตดวงสุดท้ายของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องรักษาให้มั่น ต้องตั้งสติให้ดีที่สุดนะครับ อย่าให้มันมีความเพลินเกิดขึ้นมา เอาสติเข้าไปจับมันไว้ ถ้ามันมีความเพลิน คือว่าสติเราอ่อนปุ๊บลงไป จิต มันจะมีความเพลินแล้วมันจะสร้างตัวตนขึ้นมา พอมีตัวตนมันก็จะเกิดนะครับ เราจะยังไม่หลุดพ้นจากการเกิดไปได้ คนเรานะครับ เวลาตายนะ มันก็เหมือนกับง่วงนอนนั่นแหละครับ เหมือนกับเวลาที่เรานอน ก่อนจะตายนะมันจะง่วงสุดๆนะครับ เขาเรียกว่าหมดสตินะครับ สติต้องแข็งแค่ไหนถึงจะเอาอยู่ เอาชนะความง่วงให้ได้นะครับ นี่แหละครับ เมื่อเราตัดความเพลินในปัจจุบันนี้ไปได้นะครับ ตัวตนที่จะเกิดขันธ์ห้าที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตมันก็ดับไปนะครับ นี่คือความหมายของคำว่า ความดับของขันธ์ห้าคือความดับคือนิพพาน ความดับของขันธ์ห้าคือนิพพาน มีความหมายดังนี้ ไม่ใช่ว่าความดับของร่างกายและจิตใจที่ตรงนี้ดับไปนะครับ ตรงนั้นมันก็จะเป็นอนุปาทิเสสนิพพานนะครับ นิพพานจะมีอยู่สองอย่าง สอุปาทิเสสนิพพาน ก็คือนิพพานที่ท่านดับขันธ์ห้าที่จะไปเกิดขึ้นในอนาคตแล้วนะครับ แต่ขันธ์ห้าที่เป็นวิบากเก่าท่านก็ยังอยู่นะครับ นี่แหละถึงตอบคำถามว่าทำไมพระอรหันต์บรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วทำไมร่างกายท่านไม่แตกดับทั้งที่คำว่าความดับของขันธ์ห้าคือนิพพานนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ความดับของขันธ์ห้าคือนิพพานไม่ใช่ขันธ์ห้าตรงนี้นะครับ เป็นขันธ์ห้าที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะอำนาจของความเพลินนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นความดับแห่งรูป ความดับแห่งเวทนา ความดับแห่งสัญญา ความดับแห่งสังขาร และความดับแห่งวิญญาณ ถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก็อยากให้รบกวนกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำคลิปนะครับ กดถูกใจ กดแชร์ หรือว่ามีคำถาม หรือว่ามีความเห็นที่ไม่ตรงกับผมนะครับ ก็สามารถเม้นไว้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปได้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงตรงนี้ สวัสดีครับ